คุณผู้ชมคะถ้าเราเจาะจงพูดถึงการรับรองมาตรฐาน GAP ณ เวลานี้อยู่ในการดูแลของกรมวิชาการเกษตรนะคะซึ่งรัฐบาลจะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายแต่ว่าขณะนี้กำลังมีความพยายามปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์นิดหน่อยถ่ายโอนมอบภารกิจให้กับบริษัทเอกชนไปรับรอง GAP นี่เป็นไปตามมติครม.ปี 54 ค่ะเริ่มทำนำร่องกันมาบ้างแล้วตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 64 เป็นต้นมานะคะแต่ว่าอย่างไรค่ะเริ่มมีการประกาศกันอย่างชัดเจนประชาสัมพันธ์ถ่ายโอนภารกิจปีนี้แหละที่เริ่มพูดกันอย่างเป็นทางการนะคะพื้นที่แปลงเกษตรมากกว่า 50 ไร่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะอยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทเอกชนแต่ว่าสำหรับแปลงเล็กพื้นที่น้อยกว่า 50 ไร่ยังอยู่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรนะคะปัจจัยสำคัญคือเรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจรับรองค่ะเอกชนจะเป็นผู้กำหนดราคาเองนะคะสำหรับพื้นที่เกิน 50 ไร่ในการรับรองมาตรฐาน GAP มีการต่ออายุทุกๆ 3 ปีนะคะ 3 ปีหมดก็ต่อใหม่จ่ายเงินใหม่ตรวจกันใหม่แต่ว่าล่าสุดมีนาคมค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการให้เลื่อนการถ่ายโอนภารกิจไปก่อนก็คงจะต้องเลื่อนเพราะว่าตอนนี้เจอปัญหาโควิด -19 นะคะผลผลิตการเกษตรก็เจอปัญหาเรื่องของ climate change ด้วยนะคะอาจจะได้รับความเสียหายในช่วงลมแรงที่ผ่านมาเรื่องนี้ค่ะเกษตรกรมองว่าค่าใช้จ่ายเป็นปัจจัยสำคัญในการจูงใจและทำให้เกษตรกรผ่านด่านแรกมาตรฐาน GAP ไปได้เอกชนจะเป็นผู้กำหนดค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นความกังวลใจค่ะคุณผู้ชมเพราะถ้าเราดูตัวเลขค่าใช้จ่ายที่เอกชนกำหนดขึ้นมานะคะ20 ไร่ไม่เกิน 30 ไร่ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 12,500 บาทอันนี้เริ่มต้นนะคะแน่นอนค่ะถ้าพื้นที่แพงกว่านี้ราคามันก็จะไต่ไปมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่เห็นด้านหลังตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้ล่ะค่ะต้นทุนมันแหมมันเป็นปัจจัยหนึ่งจะแข่งขันได้ต้องผ่านด่านนี้ต้นทุนไม่มีก็ไปต่อไม่ได้แต่ที่น่าสนใจคือทีมงานของเราพบข้อมูลว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามรัฐบาลช่วยจ่ายค่ะรัฐบาลเป็นคนสนับสนุนให้นะคะดังนั้นตรงนี้เพื่อคลายความกังวลใจและทะลุทะลวงข้อท้าทายไปด้วย